ดูหูครับนี่ครับดูเสี้ยนครับดูเสี้ยนขอบเหรียญ เป็นรอยปั๊มแน่ๆอยู่แล้วครับนี่เห็นไหมครับเสี้ยนเต็มเพียบพับเลยพี่ มีแต่เสี้ยนเต็มไปหมดเลยวัดดอนยายหอมเนี่ย ชอบไงคนที่ชอบซื้อของแปลกแล้ววัดสู้ครับซื้อแล้ววัดสู้ ต้องบอกว่าสู้เลย นะครับนี่ก็จะจบชั่วโมงละนะครับแป๊บเดียว จุดตายตำหนิผมไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะแต่ผมก็ดูตามรูปลักษณ์ลักษณะนะครับ จีเพานี่ค่อนข้างจะสวยนะแต่มันปิดขอบนะน่าจะเป็นข้างเลื่อยครับ เพราะเหรียญใหญ่อะปั๊มก็แทกก็ต้องตัดอีกทีหนึ่งพวกนี้ตัดไม่ขาดหมดหรอกพี่ถ้าเหรียญใหญ่จริงๆนะ เป็นหน้าคมมากครับเห็นไหม ลึกดูในหูนิดนึง นะครับคมกิ๊บเลยเห็นไหมครับ หูยังคมกิ๊บกิ๊บเลยถ้ามองดูจริงๆนะอันนี้พายเงินทั้งองค์ ขึ้นพายเงินทั้งองค์ดูหูครับหูซ้อนหูเล็กด้วยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับหูซ้อนด้านในเห็นไหม วางตรงๆดูได้เลยครับ หาดูยากมากพี่จิโกเล็กจิโกใหญ่ทั้งจิโกเล็กนะนี่จิโกใหญ่นะบึ้มเลย ขึ้นพายเงินไม่รู้ครับผมไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะแต่ว่า ถ้าใครชอบก็ลองทักทายกับผมมาดูได้นะ ผมก็ไปตามสเต็ปของผมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับวัดระฆังผมมีค่อนข้างหลายองค์อยู่ นี่ลงรักลงทองเก่า เนื้อมันตักเลยครับนี่ทองเก่าจริงๆหนาเป็นปึกเลยเห็นไหมครับ นี่วัดระฆัง ตรงนี้จะเป็นปกโพด้วยครับเห็นไหมครับเม็ดโพนะ โพมีหลายพิมพ์ครับไม่ใช่มีพิมพ์เดียวแต่เขาเริ่มจะตัดออกแล้วนะต้องบอกนะ คนที่เขาเล่นพระอนาคตเขาก็จะไม่ค่อยซื้อปกโพเท่าไหร่เขาคิดว่ามันเก๊อย่างเดียวแต่นี่ซุ้มวัดระฆังล้วนๆอย่างนี้ครับนี่ดูปึกเลยครับขึ้นมาเนี่ย ค่อนข้างแบบสวยจริงนะครับนี่ไข แบบปึกจริงๆนะต้องบอกปึกจริงๆนะ ก็ต้องมีราคาอยู่แล้วครับผมไม่รู้นะต้องเปิดราคาค่อนข้างจะแพงกันหลายคนนะแต่ผมก็น้องใหม่นะก็ต้องตามระเบียบพี่ๆแล้วกันนะครับ ก็พยายามจะมาไลฟ์ใน YouTube ให้บ่อยที่สุดแต่จริงๆแล้วผมก็ไลฟ์อยู่ใน Facebook ผมทุกวันอยู่แล้ว อันนี้หลวงพ่อคงบางกระพร้อมเนื้อเงินครับ เขาให้ดูตรงนี้ครับ บางกระพร้อมนี่ดูกอไก่ครับจะมีเส้น นะครับจะมีเส้นแตกนี่ครับแต่นี่มันมีคราบไข่อยู่มันมีเส้นอยู่นะ นี่ครับองค์นี้เป็นขอบสตางค์ครับเขาเรียกขอบสตางค์ ขอบเหรียญสตางค์ครับเห็นไหมครับเป็นรอยตัด นี่โป๊ะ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 โคตรเฉียบนะครับต้องบอกว่าเฉียบมากนะครับใครชอบก็ลองทักทายกันมาดูนะครับ ก็ทักทายกันมาได้ที่เฟซผมก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ อุ้ย นะครับ ไม่รู้จะพิมพ์ยังไงผมพิมพ์ไม่เป็นด้วยเนี่ย มันต้องยากนิดนึงครับผมก็ไม่รู้จะพิมพ์ยังไงมันไปไม่ถูกเหมือนกัน เพราะเราไม่ค่อยได้มาไลฟ์ ใน YouTube เท่าไหร่นะครับ ไม่เป็นเลยพิมพ์ไม่ได้เหมือนกันเนาะ เขาไงก็เข้าไปดูตามเฟซผมก็ได้นะครับพระเครื่องทุ่งชนะศึกหรือท็อปทุ่งชนะศึกครับหน้าเฟซผมก็จะเปิดอยู่ทุกวันลองทักเข้าไปดูนะครับ มันพิมพ์ไม่ได้แล้วเนี่ย ผมพิมพ์ไม่ได้เลย ผมไม่เป็นไง ถ้าพิมพ์ได้ก็ดีดิ เนี่ย ไปไม่ถูกเหมือนกันโอเคครับขอบพระคุณมากๆในการติดตามทุกๆท่านนะครับ ก็ลองดูกันนะครับเครื่องทุ่งชนะศึกครับนะครับ เบอร์โทรก็มีอยู่ข้างล่างอยู่แล้วนะครับปกตินะครับ เปิดให้ดูกัน มีเยอะ เบอร์โทรมี2เบอร์นะครับติดต่อได้นะครับสอบถามได้ สอบถามราคากันได้ครับนี่ครับตามเบอร์โทรเนี่ย 063-693-5239 นะครับ แล้วก็064 064เนี่ยน่าจะเป็นเบอร์ผมหลักๆนะ 925-5360 นะครับก็โทรถามได้ครับสอบถามมาดูได้นะครับขอบพระคุณมากๆครับในการติดตามสวัสดีครับ